เชือกตัวครับอยู่นี่
สี่ตัวครับ
อยู่นี่สี่หางนะครับ ลากมาลากมาลากมา อาด ปาด จังเป็นจัง เอ้ย เออ คักอีหลีอุ้ยเป็นพวงเลยพี่น้อง นี่บ่ทันคำเลยนี่ผมจะบาย เออ
ผลงานครับ
ผลงานครับทีมงานใสครับทีมงานจากไสนอนี่
ทีมงานน่าจะเลื่อนครับ
น่าจะเลื่อนนะครับ
ค่อนกามค่อนกาม
บันค่อนกามครับ ศรีสะเกษกันเองนี่แหละครับบุ้ย ค่อน
ก็ได้กินได้ยาครับผม
อืม
ก็ได้อยู่ได้กิน
มาจากย่างซุ่มนะครับ มันบ่พอได้กินแล้วนี่เออ <laughs> โอ้ยมันเบิดน้องแล้ววะนี่เอออย่ามาเอาไปเบิดเด้อ
เหลือหลายเหลือหลาย
หมายนี่หมายเด็ดนะครับเขื่อนราษีไศลคือเก่านะครับ วันนี้พี่น้องทางอ่าบ้านค่อนกามนะครับย่างซุ่มหน่อย มันคืออะไรครับนี่ผลงานเพิ่นปาดกระสร้างแตกอีกแล้วครับ จนในลามนะครับ <laughs> ไป เออ ในหามครับ ในหามในหามพี่อ่าหมานหมานครับ
ครับครับ
เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้ว จมบ่ เป็นไง น้องหันมันดึงเงียบๆอยู่ดิ เอ็นมันย่านครับ มันหย่อน รอไหมรอไหม เมื่อกี้ดึงเงียบๆอยู่ เอา น่าจะอยู่อยู่ครับ แต่ว่าล่อล่อ เอา เอาอุ้ยอุ้ย
ปล่อยปล่อยปล่อยเบรกปล่อยเบรก
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ คือว่า มีใส่บ่มีใส่บ่ มีใส่มีใส่พี่น้องล่อรุ่นล่อรุ่นครับ ตกตะกร้อนะครับ เหยื่อห้ำนะครับพี่น้องนี่ เขื่อนราษีไศลนะครับโอ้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  พอได้โชว์พี่โชว์น้องเบิ้งเอา มาแล้วมาแล้ว อืมไปติดอีหยังตึกมาหนึ่ง เนี่ยแล้ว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  นี่นี่นี่มาใกล้แล้ว ขึ้นฟังขึ้นฟังอะไรล่ะ เวิร์ด มีใส่มีใส่แบบโอ้โห เบาเบาเบา เฮ้ยล่ะ โอ้บ่ทันเมื่อยบ่ทันเมื่อย
ต้องยอมครับผมต้องยอม
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นครับ โอ้โหดูเนี่ย ไหนล่ะ นี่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 ข้ากินอยู่นี่ อู้ไปอีกเหรอ ปึ๊บเรียบร้อยอู้ ใส่งามครับโอ้มานมานมานครับแจ๋วครับทีมงานจากแซวนี่
งามครับ จากค่อนกามครับ
จากพี่น้องค่อนกามครับ
งานซุ่มหน่อยครับ
ย่างซุ่มหน่อยครับ มื้อนี้เอาไปแต่ตัวใหญ่ๆมาขัดใส่เอาเลยโอ้
ได้ซี่แล้วครับได้ซี่แล้วครับ
สี่สี่หางมิแต่
ครับ
ใส่สองโลสามโลนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะโลกว่าสองโลนะครับ
ครับผมอยู่พุ่นละ
เบียดเบียดสองโลนะครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาโจก ปลาจอกนะครับหมานหมานครับ มื้อนี้เราไปสามสี่ตัวแล้วนะ ติดติดหมากไหนหมากลาง
ปากล่างครับ
ติดหมากลาง พิกัดนะครับหมายเขื่อนราษีไศลนะครับหน้าเขื่อนนะครับ หน้าปากอ่าวเลย ก่อนๆได้บ่ครับ
กำลังเข่านี่ครับ
อ่ามาหลายมือแล้ว
ครับผมมาสี่หามือแล้วกำลังเข่า
กำลังเข่า กำลังเห็นนี่เนาะแต่มือนี้ก็เห็นใส่งามแน่ตัวงาม
ครับ
มีใส่มีอันนี้เนี่ยครับมีน้ำหนักแน่ เป็นปลาจอกใส่ใหญ่เป็นส่วนใหญ่ รอรุ่นรอรุ่นอีกพี่น้อง โอ้ย เป็นไหนเป็นไหน คือกดแห้งเลย อยู่บ่ครับอยู่บ่
อยู่อยู่ เอาไว้กูเนี่ย
ตั้ง ตั้งขั้นขึ้นแน่งามๆเนี่ยเออ โอ้ยลองรอรุ่นรอรุ่นสิตัวใหญ่บ่แต่ว่าแนมมาไกลๆนั่นกดแห้งอยู่ กดแห้งเนาะป่าเนาะหาเนาะ
กดแม่กดแม่ ตามมาตามมา
มีใส่มีใส่อยู่ครับ รุ่นรุ่น นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว เขินเขินโชว์โตวืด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 
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวใส่สวย
ว้าวโอ้โห
สวยใส่สวย สวยสวยสวย โอ้เขากำลังตาม้มา
โอ
แต่ว่า
แจม
ห้องของลูกเปิ่นมาด้วย ของลูกเป็นมานำวะ อืม
เอา ของไผ่มานำ
ของผมครับ
<laughs> อาดมาอีกแล้ว ตัวนี้ประมาณโลกว่า
ครับมา
ใส่โลเครื่องครับ โลเครื่องไปหาสองโลหมดละ งามงาม เห็นมันกด งามเลยว่าหันมันกดปื้บเลย
เอ็กชั่นสวย สู้เอ็กชั่นเลย
อืม เรียบร้อยครับเรียบร้อย โลมาครับถึงโลมา เจ็ดแปดขีดใส่แปดขีด ปลาเขาเลี้ยงก่อนเลย เอาแล้วแล้วเอาอีกแล้ว คำคำกับเขาอีกแล้ว เป็นจะไงครับมีใส่บ่ เป็นนึ่งนึ่งนั่งหนักบ่
โอ้พูดแล้วยาแก้ไอใส่ความ
ใส่เป็นหัวเสือมัน
ยานมันเจ็บข้อ
มาแหวงกันเด้ ใส่มาแหวงน้ำ พูดทั้งคนใส่กับมาขวิด
ใส่เอาสุดแบบเลย
แล้ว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  จวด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  ใส่หน้าตาเป็นยังไงโอ้ย
โอ้ยยกเลย
ของไงตัวนี้
มันก่ออันนี้พุ่งมันก็ย้อนมันดัก
โอ้
โอ้มันมาแปลกแบบแปลกๆเอามันคือกินแปลกๆเนี่ย
ย นี่ยังนี่
เอามันเอาท้องมันกิน
ปานเป็นยังเป็นยังสิ
มันก่อท้องมันนั่น
เรียนมาผ่านเอาซื่อๆนี่บ่
ข้าง
โอ
มันกินอยู่นั่นมัน้กินอยู่มันก่อปากมันอยู่
ปากมันฉีกมากตัวนี้
ครับ
สงสัยมันเหม็นเงียตัวใดบุมันก็แล่น
เอานี่ก็หมานคือกัน
ว่ามันตัวตีต้องหันว่ามันตกใจมันหม่ำ
กินไล่ได้ก็ให้แต่มันหมาน
โอ้ย บ่แม่น
ได้เลย
ก็ย้อนมันหนักคักมันมาทั้งปวง
พูด
แบบนี้มันทำไม
ว่าแม่นร้านขายเวทเนี่ยจากหลายอยู่
ว่านี่ห้าสิบหกสิบพันหมดแล้ว เหลือที่กว่านี่ พูดสุด
เพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆ สั่งหน่อยๆนี่ว่าไหวแล้ว อุ้ยห่องอุบอบอุบอบอยู่เว้ย พอไปตลาดแล้วนี่ ตลาดแรงพอไปตลาดแรงราศีเลยนะ
แล้วหลังมันคือบ่ฟาดลง ฮะ
อะไรนั่นคลองบ่
รถมั้ง
เป็นไรเนาะทีมข้างล่าง นั่นดิ มาแล้วมาแล้ว
เอ้ย
อันนี้ปลา
เห็นอยู่ตัวนี้ แต่ว่าตัวพุ่นที่ละคนรุดยัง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 
แต่คุณอยู่
อยู่อยู่
ของตัวนั้นติดครับ
ปลาอีหยังแนวนี่ปลาจอก
ปลาจอกนะครับ
โอ้มีแต่ปลาจอก
แม่น
ไม่รู้อ่ะมันมัน
ติดตัวนั้นติด
ติดอะไรไม่รู้ นี่ ตัวนี้ก็สวยนี่เห็นปะ
บ่รู้ดอกห้าขีด
รุ่นนี้สวย
อ่าสี่ห้าขีดได้
คือระบบฟังนั่น
มันติดโขดหินแม่นบ่เขาเจ้าว่ามันติดโขดหิน
อ่ามีมีโขดหินมี
เขาเจ้าว่าต้องเตรียมลูกตุ้มกับอันนั้นหลายๆ
มีเผือกเก่านะหลาย
มันมีเผือกอันที่เขาอันนั้นไหม
เผือกม่วงเก่าจั่งซี้ครับซากมัน
อืม ต้องผู้นั้นรุดแล้วเรียบร้อย
บ่มันของมันของ
ได้ผู้หนึ่งบ่ได้ผู้หนึ่ง